สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 พฤษภาคม 2566 นะครับเดียวก็จะหมดเดือน 5 เดือน 6 กันแล้วนะครับ เราก็ต้องลุ้นในการเคลื่อนตัวของคริปโตกันต่อไปนะครับ ตอนนี้เราจะเข้ามาดูตัวแรกนะครับที่เป็น Luna นะครับ การเคลื่อนตัวก็ยังคง sideway ขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่านะครับจังหวะของ การเคลื่อนตัวของ MACD นั้นชี้ขึ้นนะครับ ก็ส่งผลให้นะครับแล้วก็ RSI ชี้ขึ้นนะครับ ซึ่งนะครับจากที่เรา เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่าการเคลื่อนตัวของ จังหวะนั้นมันจะขึ้นอยู่นะครับกับ เวลานะครับ แล้วก็ กรอบ linear regression สูงสุด และกรอบ linear regression ต่ำสุดนะครับเมื่อราคาเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับ ราคามันจะขึ้นไปที่ อีกฝั่งหนึ่งของ linear regression คือ linear regression สูงสุด เมื่อถึงจุดสูงสุดเสร็จมันก็จะลงมาที่จุดต่ำสุด เป็นไปโดยอัตโนมัติทุกอย่างนะครับ มันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ เห็นได้จากนะครับ ตรงนี้นะครับเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับแล้วมันก็เคลื่อนไปแตะจุดสูงสุดนะครับ เมื่อแตะจุดสูงสุดเสร็จ มันก็จะลงมาแตะที่จุดต่ำสุดนะครับ เมื่อแตะที่จุดต่ำสุดเสร็จ มันก็จะเคลื่อนตัวไปแตะที่จุดสูงสุด จังหวะนี้ก็คือจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เมื่อมาถึงจุดสูงสุดเสร็จ มันก็จะแตะจุดต่ำสุดนะครับแต่จนกว่านะครับ จนกว่าถ้ามันจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ คือถ้ามันจะเปลี่ยนทิศทาง มันจะต้องเปลี่ยนทิศทางของ linear regression โดยการที่จะ มาแตะตรงนี้นะครับ มันจะมาแตะตรงนี้เสร็จนะครับ แล้วมันก็จะ sideway นะครับ ถ้ามันจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ มันจะ sideway ไปสักประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับ เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression นี้ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป คือมันเปลี่ยนทิศทางเรียบร้อย ทีนี้เมื่อมันเปลี่ยนทิศทางนะครับ การเปลี่ยนทิศทางของ linear regression คือมันจะเปลี่ยนกรอบนะครับ ทีนี้นะครับมาทางนี้เสร็จนะครับ มันจะเป็นทางนี้นะครับ ไปทางถ้ามันเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้มาแตะตรงนี้เสร็จมันก็จะ sideway ขึ้นไปด้านบน แล้วก็ลงมาด้านล่าง แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นแตะบนสุด แล้วก็ลงมาแตะด้านล่างสุด แต่ว่ามันจะไม่ sideway down ลงมาแบบนี้นะครับ มันจะ sideway up ขึ้นไปแบบนี้นะครับ เราก็รอนะครับว่าให้ Terra Classic หรือ Luna เป็นเช่นนั้น ได้ข่าวว่ามีการ burn แล้วก็มีการเผาเหรียญไปเยอะเลยนะครับ อนุมานว่าราคามันจะกลับฟื้นคืนขึ้นมา แต่ตอนนี้ลุงก็ ยังคงไม่มีเงินเข้านอกจากวันจันทร์นี้นะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้ เงินลุงก็จะมีมาสัก 6,000 บาทนะครับ ก็จะมาเข้า ก็เดี๋ยวจะรอดูก่อนนะครับ ว่าจะเข้าตัวไหนดี เพราะว่าถ้าดูจังหวะนี้ลุงว่าจะเข้าตัว IOST นะครับ เพื่อถัวเฉลี่ยเดิมทีที่ลุงเข้าไว้ 4.2 นะครับ ลุงก็จะยอมเสียตังค์แล้วก็เข้าถัวเฉลี่ยตัวนี้เพื่อเอาเงินออกจากตัว IOST นะครับ เราก็คือเอาไปใส่ตัวที่มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป แต่ดูท่าทางของ IOST มันจะขึ้นไปสูงสุดที่ 0.3635 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลุงเอามาพรุ่งนี้ก็จะเข้าที่ 0.32 นะครับ เพราะว่าจังหวะของมันยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับสำหรับตัว MACD นะครับ เมื่อเข้าตรงนี้กับเดิมทีที่ลุงมีอยู่ตรงนี้นะครับ 0.42 นะครับ 42 43 ก็เป็นช่วงที่น่าจะถัวเฉลี่ย แล้วก็พอราคามันวิ่งขึ้นเลยตรงกลางนะครับ ก็น่าจะไปที่ประมาณ 0.3839 ก็ถือว่าลุงกำลังได้ตังค์หมายว่าได้ทุนคืนมา แล้วก็ได้กำไรอีก10 บาท 20 บาท ลุงก็จะขายนะครับ เข้าใจว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โดยหลักการคร่าวๆนะครับ พอได้กำไรมาก็ถือว่าออกจากการเป็นชาวดอยนะครับแล้วก็จะเอามาเข้าตัวลูน่านะครับ เพื่อรอให้มันสวิงกลับขึ้นไปที่ถ้าลูน่านะครับ มันก็อาจจะสวิงกลับขึ้นไปที่ 0.55 นะครับ หรือ 0.60 นะครับ เพราะว่าเดิมทีนั้นมันเคยสวิงกลับขึ้นไปที่บริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะกลับขึ้นไปที่เดิมนะครับ ก็จะไปที่ 0.60 นะครับ เราก็เข้าที่ 0.00 3 2 3 3 3 0 หรือ 2 หรือ 29 นะครับ แต่มันก็จะดีดกลับขึ้นไป ลุงก็เข้าใจว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เพราะว่าจังหวะ MACD มันกำลังชี้ขึ้นนะครับ รอดู MACD ของเขานะครับกำลังชี้ขึ้นนะครับ ถ้าเราย่อมันเข้ามาก็จะเห็นว่า MACD กำลังชี้ขึ้น เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันจะต้องเปลี่ยนทิศทางของกรอบ linear regression นี้นะครับ ให้ sideway up ขึ้นไปได้นะครับ เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับได้อีกประมาณสักกรกฎามันอาจจะกลับทิศทาง sideway up ขึ้นไปนะครับ เราก็คาดว่าจะเป็นอย่างนั้น ท่านก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าถ้าใช้กับเหรียญอื่นๆ จะเป็นเช่นเดียวกันหรือเปล่า อย่างกาล่าก็ดูง่ายๆ MACD ยังคงชี้ขึ้น ราคาก็ยังคงพุ่งขึ้นไป แม้ว่ามันจะมีการย่อตัวเล็กน้อยเนี่ยเพราะว่า RSI มันชี้ลงนะครับ RSI ชี้ลง แต่ว่า MACD ยังคง sideway up ขึ้นไปชี้ sideway up ขึ้นไป เพราะนั้นแน่นอนราคามันก็ยังคงจะต้อง sideway พักตัวขึ้นไปนะครับ ตามจังหวะของการเคลื่อนตัวของราคามันจะต้องกว่าที่มันจะขึ้นไปบนยอดดอย ระหว่างทางมันต้องมีการหยุดพักนะครับ เพื่อชมวิวบริเวณระหว่างทางขึ้นนะครับ คือไม่รีบเร่งนะครับ อย่างตัว BTC เห็นไหมครับว่าตอนนี้ราคามันก็ขึ้นไปที่ 902,000นะครับ ขึ้นไปที่ 9 902,000นะครับ เดิมทีมันลงมาที่ 901,000นะครับ ลองดูนะครับ เดิมทีมันลงมาที่ 901,000แล้วมันก็ขึ้นไปที่ 902,000แล้วก็กำลังจะกลับขึ้นไปที่ 903,000แล้วก็กลับขึ้นไปที่1.2 ล้านนะครับ ก็จะประมาณ 35,000 ดอลลาร์นะครับ ราคามันก็จะขึ้นไปที่overbought คือ 70 นะครับ ราคาก็จะไปที่1.2 ล้านนะครับสำหรับตัว BTC นะครับดูเห็นได้จากตัว USD นะครับ ราคาก็sideway ขึ้นไปนะครับ มันก็เป็นจังหวะให้ย้อนกลับขึ้นไปที่ 34,000 35,000 ดังที่ GPT ที่เคยบอกไว้ว่ามันจะขึ้นไป 35,000นะครับ ตอนนี้เราก็อาจจะเชื่อ GPT ไว้ก่อนนะครับ ว่าราคาของ BTC มันจะไปที่ 35,000 ดอลลาร์นะครับ เป็นเป้าหมายเบื้องต้น แต่โดยหลักการแล้วเขาบอกว่ามันจะไปที่แสนดอลลาร์นะครับ ภายในปีนี้เขาบอกอย่างนั้นนะครับ ทางด้านผู้เชี่ยวชาญของน่าจะเป็น standard ของฝรั่งนะครับ เราก็ดูแล้วว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ไปที่แสนนะครับ ฟังไว้แล้วก็สบายใจไว้ว่าอย่างน้อยมันเมื่อ BTC ไปที่ 100,000นะครับ เมื่อ BTC ไปที่ 100,000 ตัว Luna ก็จะกลับไปที่ 1 ดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าไปตอนนี้หมายว่าถ้าเรามีทุนตอนนี้แล้วเข้า Luna เอาไว้นะครับ เมื่อมันกลับไปที่ 1 ดอลลาร์ก็จะพากันร่ำรวยนะครับ อันนี้ลุงก็เล่าให้ฟังกล่าวให้ท่านฟังนะครับ ส่วนตัว ETH มันก็ยังคง sideway ขึ้นไปที่อาจจะไปที่ 70,000 70,000 บาทนะครับ ราคาของเขานะครับ จะกลับไปที่ 75,000นะครับ แล้วก็ของเงินที่เป็น USD ก็จะไปที่ประมาณสักก็ตามจังหวะการขึ้นสุดสุดขึ้นสุดลงสุดของการเคลื่อนตัวนะครับ เมื่อราคาต่ำสุดของกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ถือว่าต่ำสุด ราคาก็จะค่อยๆสวิงกลับขึ้นไปที่ 2,000 ดอลลาร์นะครับ อันนี้ขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อย แล้วก็ลงมาต่ำสุดเรียบร้อย แล้วก็ต้องขึ้นไปตามจังหวะการเคลื่อนตัวของมันคือ เมื่อขึ้นสูงสุดแล้วมันก็ต้องลงต่ำสุด เมื่อลงต่ำสุดมันต้องขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ MACD ก็กำลังชี้ขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้ามีเงินไม่มาก หรือมีเงินมากท่านก็ซื้อตัว ETH ไว้นะครับ เราก็เล่นตามจังหวะมันก็คือถ้ามันแตะตรงล่างสุดของ linear regression ก็เข้าซื้อ แล้วเมื่อมันพุ่งขึ้นไปที่สูงสุดของ linear regression ก็ค่อยขายก็ทำกำไรไปหนึ่งรอบนะแล้วมันก็จะลงมาแตะด้านล่างสุดของ linear regression ใหม่นะครับ เราก็เข้าซื้อนะครับ และเมื่อมันขึ้นไปที่แตะสูงสุด เราก็ขายเล่นเป็นช่วงๆ มันจะได้กำไรกว่านะครับ อันนี้เรามันมีความคือเราดูแล้วมันมีเหตุมีผลมีมาตรฐานมีจุดเข้าจุดออกที่แน่นอนนะครับ เราก็แค่ดูแล้วก็กัดฟันทนถือไปให้มันถึงจุดที่เรามุ่งหวังนะครับ และเมื่อถึงจุดที่ต้องการเราก็ขายทำกำไรออกมา เราก็ได้กำไรเป็นเท่าเท่าคือหนึ่งเท่าตัวนะครับ นักลงทุนก็โปรดพิจารณาดูนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นของลุงเองนะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อหรือท่านไม่แน่ใจท่านก็ลอง test back หรือทดสอบดูก็ได้นะครับว่ามันเป็นไปอย่างที่ลุง เรียนให้ท่านทราบหรือเปล่าด้วยความเคารพนะครับ คือเราก็มีความคิดเห็นของใครของมันนะครับ ไม่เชื่อลุงไม่เป็นไรนะครับ ท่านก็แค่ดูเอาไว้นะครับ ทำท่ารู้งี้นะครับ เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นไปอย่างที่ลุงคาดเดานะครับ ขึ้นสูงสุดเสร็จมันก็ลงต่ำสุดต่ำสุดเสร็จก็ต้องขึ้นไปสูงสุดสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด แล้วมันก็ต้องขึ้นไปสูงสุดลงต่ำสุดแบบนี้ ถ้าเกิดมันจะเปลี่ยนทิศทาง มันก็ต้อง sideway down อยู่ด้านข้างนะครับ เมื่อ sideway down อยู่ด้านข้าง ทิศทาง linear regression มันก็จะ sideway กลับพุ่งขึ้นไป มันก็จะ ขึ้นไปที่สูงสุดแล้วลงต่ำสุดสูงสุดต่ำสุด เช่นนี้ไปทางไปอีกทางหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางการเคลื่อนตัวที่เรา เล่นใกล้ๆเราก็ดูก็เห็นอยู่นะครับว่าจะต้องทำยังไงนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันเป็นจริงอย่างที่ลุง เรียนให้ท่านทราบหรือเปล่า ดู LOD ก็ 72 บาทก็ถือว่าโอเคนะครับ 2 ดอลลาร์นะครับ ส่วนตัว Dogecoin นี่ก็คืออยู่ที่ 0.7 ดอลลาร์ อยู่ราคา 2.5 บาทนะครับ ราคามันก็เป็นอย่างที่ ราคาก็เป็นอย่างที่เล่าให้ท่านฟังก็คือขึ้นสูงสุดลงต่ำสุดนะครับ ขึ้นสูงสุดลงต่ำสุด แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุด แล้วก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นทิศทางจากการเคลื่อนตัวของ MACD แล้วก็ RSI ก็กำลังขึ้นไป แล้วมันก็จะพร้อมใจกันลงตอนทิศทางนะครับ ก็คือเส้นตรงนี้คือเส้นที่มันลง คือเส้นมันลงมาพร้อมกันนะครับ ก็มันก็จะไปที่ 3 บาท พอ 3 บาทเสร็จมันก็จะ sideway down ลงมา เราก็เล่าให้ท่านฟังอีกรอบหนึ่งนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าสิ่งที่ลุงเล่าให้ท่านฟังนั้น ท่านพอจะเห็นในการที่จะเก็งกำไรยังไงบ้างนะครับ ท่านพอที่จะทำกำไร อย่างไรได้บ้างนะครับชิบะอินุนะครับ จำได้ไหมครับ 3 ตัวหลังนะครับ ตอนแรกมันอยู่ที่ 860 นะครับ คือมันลงไป 860 ตอนนี้มันขึ้นมา 870 แล้วก็รอดูจังหวะว่ามันจะเคลื่อนที่ขึ้นไปได้นานเท่าไหร่ก็ดูจังหวะของมันแล้วนะครับ ท่านก็ถ้าท่านที่ชอบชิบะอินุนะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะว่า MACD กำลังชี้ขึ้น เป็นทิศทางที่กำลัง sideway กลับขึ้นไป แล้วถ้ามาชนตรงจุดสูงสุดตรงนี้ แล้วมันยังคง sideway ไปด้านข้าง มันก็จะเปลี่ยนแกนทิศทาง sideway ขึ้นไป ทีนี้ก็ นักทุนก็ได้กำไรนะครับ ถือว่าเป็นการทำกำไรนะครับ ดูทั่วๆไปก็ยังคงเป็นสีเขียว แล้วก็กำลังกลับมาเป็นสีเขียวนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ท่านนักทุนก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ เราก็ดู จังหวะการเคลื่อนตัวของแต่ละตัว แล้วก็ น่าจะเป็นที่พึงพอใจนะครับว่า ราคามันกำลังฟื้นกลับขึ้นไปนะครับ ให้ท่านนักทุนนั้นก็สบายใจนะครับว่าลงทุนไปแล้วต้องได้กลับคืนมาแน่นอนนะครับ ตอนนี้จังหวะของการเคลื่อนตัวของลูน่าก็ sideway กลับขึ้นไป เรียนให้ทุกคนได้สบายใจแล้วก็มี mindset ที่ดีนะครับ เราก็ คือตอนนี้มันยังไม่มีทิศทางชี้ลงนะครับ มันมีแต่ทิศทางที่จะชี้กลับขึ้นไป เพราะนั้นก็ยินดีกับท่านนักทุนที่กำลังลงทุนในช่วงนี้ ราคาก็กำลังจะค่อยๆกลับ ขึ้นไปและทำกำไรให้กับทุกคนนะครับ ลุงก็ขอให้ทุกคนนั้นร่ำรวยโชคดีนะครับ ลุงก็ยินดีด้วยกับท่านที่รวย แล้วก็ถ้าเกิดท่านอยากจะให้ลุงยินดีด้วยจริงๆ ก็ปุ่มสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ลุงก็จะ นำชื่อของท่านนั้นมาสาปแช่งให้ท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับทำอะไรก็ได้แต่กำไรนะครับเล่นคริปโตตัวไหนก็ขอให้ได้กำไรเป็นล้านๆนะครับ ลง 10 ให้ได้100ลง100ให้ได้พัน ลงพันให้ได้หมื่นลงเป็นหมื่นให้ได้เป็นแสนนะครับลงเป็นแสนให้ได้เป็นล้านนะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีทุกคนนะครับลุงขอสาปแช่งให้ทุกคนได้ดีนะครับด้วยความเคารพนะครับ ไว้พบกันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกัน สวัสดีครับ
ลุงเทรดคริปโตสวัสดีครับ กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนที่ปุ่มสมัครด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากที่กรุณารับชม กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งรับแจ้งเตือน หากชื่นชอบมากๆ กรุณากดปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือน ขอบพระคุณมากนะครับลุงเศรษคริปโต Channel